ว้าวมาแล้วมาแล้วอย่าเข้ามานะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่น่าเล่นกันอีกแล้วค่ะ ซึ่ง map นี้นะคะก็ให้เราสวมบทบาทเป็นช่างทำผมนะคะ แล้วก็มาเปิดร้านที่แถวชนบทแห่งหนึ่งนะ ซึ่งชนบทแห่งนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้ามากมายเลยนะคะ เข้ามาในร้านค่ะ แต่พอมาวันหนึ่งนะคะ ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนนี้ค่ะ ในช่วงเวลาตอนกลางดึกนะคะเขาก็ได้เปิดร้านตามปกติเนี่ยแหละ แต่ทีเนี้ยมีลูกค้าคนนึงนะคะ เป็นชายหัวโล้นนะคะ เขาได้เข้ามาใช้บริการค่ะ ซึ่งชายหัวโล้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าอยากจะตัดผมค่ะ ซึ่งเรานี่นะคะก็มองว่า เฮ้ย หัวร้านแบบนี้จะตัดผมได้ยังไงกัน ไม่มีผมแล้วเราจะตัดทรงไหนได้ล่ะ เราก็เลยไปบอกเขาว่า เออ เราไม่สามารถที่จะตัดผมให้กับชายคนนี้ได้นะ แต่ชายคนนี้นะคะไม่ยอมค่ะ เขาจะต้องการตัดผมให้ได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็บอกว่าเราทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะ เขาก็เลยโกรธเรามากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะผู้ชายหัวโล้นคนนี้นะคะเขาพยายามไปไล่ล่าฆ่าคนค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็พยายามที่จะมาฆ่าเราด้วยนะ เป็นไงแบบนี้ดูแล้วมันน่าสนุกใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรานี่นะคะจะสามารถเอาชีวิตรอดจากชายหัวโล้นนี้ได้หรือเปล่า และแบบนี้จะสนุกแค่ไหนงั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วค่ะ สวัสดีครับ ต้องการทำผมทรงอะไรดีครับผม ฉันต้องการทรงผม dreadlock อะเอาแบบ ตัดแล้วอะดูไม่แก่อะโอ้ dreadlock เลยเหรอครับ ใช่ เอาแบบเด็กแว้นๆน่ะฉันชอบชอบ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับ ให้ทรงผมเหมือนเด็กแว้นเลยครับผม โอ้ยสุดยอดเลย ฉันชอบมากเลย เร็วๆเข้าฉันอยากเห็นฝีมือของเธอ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการตัดผมให้กับลูกค้าคนนี้นะนี่ชับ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 โอ้โห เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไง รู้สึกว่า โอ้โห dreadlock เหมือนเด็กแว้นเลย ฉันชอบทรงนี้มากมาก อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ลูกค้าคนแรกและเราก็รับเงินค่ะดีเป็นไง โอ้โห ทรง dreadlock นะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไปแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเรานะคะก็เปิดวิทยุสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าร้านนะคะ เงียบเงียบแบบเนี้ยมันดูยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่เข้าร้านก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดร้านเนี่ยเปิดมาแล้วแบบเงียบๆเนี่ย มันดูเหมือนร้านร้างนะคะ อ่า อ่า รู้สึกว่าจะเหมือนมีลูกค้ามาแล้วนะคะ น่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ อันนี้เขาบอกว่า ที่นี่ร้านใหม่เหรอ หืม นี่เธอ ไม่กลัวพวกนักฆ่ามาฆ่าแกเหรอ ว้า มีด้วยเหรอนักฆ่าแถวเนี้ย มีสินักฆ่า มันอยู่ป้วนเปี้ยน แถวในป่าแห่งเนี้ย เจ๊งดิ นี่แกไม่รู้เรื่องเลยเหรอ วิทยุเอาจะเป่าประกาศข่าว ว่ามีนักฆ่าไล่ฆ่าคนแถวเนี้ย รีบไปดีกว่าแกควรจะกลัวด้วยนะโอ้โหถ้าเกิดฉันกลัวฉันก็ไม่ได้เปิดร้านและฉันก็ไม่ได้เงินเด็กกลัวไม่มีกินมากกว่าโอ้ยผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้แปลกแปลกเอาละค่ะตอนนี้นะคะเหมือนจะมีคนมาบอกนะคะว่ามีคนนะคะกำลังฆ่ากันนะคะและนักฆ่าก็ยังถูกจับยังไม่ได้ถูกจับนะคะแล้วก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวละแวกป่าแห่งนี้อยู่นะคะโอเคตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำความสะอาดนิดนึงนะเพราะว่ามีแมลงสาบตัวใหญ่วุ้ยตัวใหญ่มากเลยทุกคนอ่าเราก็ใช้ใบก้อนเกลียวนะคะเด้ยิงฉีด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 ไปให้หมดเลยค่ะเด้โอ้โหตัวเบลอเลยกินอะไรมาเนี่ย เรียบร้อยค่ะเราก็กำจัดแมลงสาบไปเรียบร้อยแล้วนะดูสิร้านเราก็ยังดูแบบสะอาดหมดจดเลยนะเอ้ยอะไรอะอะไรอะดุกดิกดุกดิก เฮ้ย ดุกดิกดุกดิก ใครอะเสื้อแดงๆนะทุกคน กำลังดุกดิกดุกดิกป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เดี๋ยวขอดูก่อนขอส่องดูก่อนโอ้โหหัวร้านสะท้อนแสง ไม่มีผมแบบเนี้ยน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยเข้าร้านแล้วเข้าร้านแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าใช่ลูกค้าหรือเปล่าเดี๋ยวโอ้โห หวัดดี เอาล่ะฉันต้องการทรงผมแบบบอยพีซเมเกอร์ ฮะบอยพีซเมเกอร์ผมยาวนะคะพี่ ก็นั่นแหละฉันต้องการแต่พี่ไม่มีผมพี่หัวล้านอย่างนี้แล้วผมจะตัดยังไงล่ะครับอ้าวทำยังไงก็ได้ให้ฉันเนี่ยเหมือนบอยพีซเมเกอร์อะรู้จักไหมบอยพีซเมเกอร์โอ้ยพี่ ผมตัดไม่ได้จริงๆครับโอ้ยเส้นเป็ด อ้าว โมโหแล้วก็เดินออกไปเฉยเลยก็เราตัดไม่ได้อ่ะบอยพีเมเกอร์ผมยาวนี่ครับโอเคเราก็ทำความสะอาดดีกว่าโอ้เจอลูกค้าอะไรก็ไม่รู้แต่ละวันนี่ปวดหัวปวดหัวจริงๆโอ้โหเจอหัวร้านอยู่ดีๆคนหัวร้านก็เข้ามาให้เรานี่มาตัดผมเนาะซึ่งเราตัดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะเขาหัวร้านไม่มีผมแบบนี้จะตัดให้ได้ยังไงใช่ปะอ๋อแล้วเราก็ทำความสะอาดนะคะนี้ก็ให้เราเคลียร์ทำความสะอาดนะนี่เก็บถังขยะนี่เก็บขยะที่เราแบบกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่าไปทิ้งอุ้ยลูกค้าเข้าร้าน อู้ ทรงผมแบบนี้แหละที่เราต้องการสวัสดีครับคุณลูกค้า เปล่าฉันไม่ใช่ลูกค้าของเธอฉันมาเก็บขยะนะนะเอ้ามาเก็บขยะเหรอครับอ๋อโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมเอาให้นะครับอ่าเร็วๆด้วยล่ะขนขึ้นรถตู้เลย โอ้โหตอนนี้ก็มีคนมาเก็บนะคะผมนะเศษผมที่เหลือของเรานะที่เรากวาดเอาไว้นะคะเอาไปใส่ในรถ บรรทุกอันนี้นะคะโอเคเราก็นี่เลย เอาไปเลยนี่ขนไปนะคะทั้งหมด สี่นะคะนี่อ่ะโยนเข้าไปในตู้เลย วืดชวับนี่เรียบร้อยอ่ะเราก็ขนต่อไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนอ่าเหลือแค่อีก หนึ่งถุงเท่านั้นเอาละโยนเข้าไปในรถเลยอืออ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับ อ่า โอ้ย และเราก็รอลูกค้าเข้าร้าน เมื่อไหร่ลูกค้าจะเข้ามาอีกนะ นั่นไง นั่นไง ลูกค้าเข้ามาแล้ว โอ้ ทรงผมแบบนี้แหละที่ผมต้องการ โอ้โห มีหนวดมีเคราด้วยสวัสดีครับ ต้องการทรงผมอะไรดีครับ อ๋อ ฉันต้องการให้หน้าฉันเหมือนแจ็คสันหวังอะทรงผมแบบแจ็คสันหวังอะทำได้ไหม ได้สิครับคุณพี่ เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับ แจ็คสันหวังนะครับ นี่ อ่า ตัดเลย เดี๋ยวผมจะทำให้คุณพี่เหมือนแจ็คสันหวังนะครับผม อ่า ตัดใจกันเลยชับชับชับตัดใจกันเลยชับชับชับโอ้โห เป็นไงพี่ โอ้ หล่อไหมครับพี่ โอ้โห หน้าฉันเหมือนสิ้นหวังเลยเฮ้ย อ่า ก็เหมือนกันครับ อ่า อ่า เป็นไงครับ ก็หน้าเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ สิ้นหวังกับมีความหวังหรือว่าแจ็คสันหวังเหมือนกันเลย ขอบใจมาก เอ้า ไปซะละ โอ้โห แล้วเงินล่ะ เฮ้ย เงินล่ะพี่ พี่สิ้นหวัง โอ้โห ลูกค้านะคะ ไม่ให้เงินแล้วก็ไปแล้วนะทุกคน โอ้ มีลูก มีโทรศัพท์มานะทุกคน ฮัลโหล ฮ่าฮ่ามีสองเซอร์ไพรส์ให้อยู่ข้างนอก อะไรอ่ะ ใครโทรมา มีอะไรเซอร์ไพรส์ โอ้โห มีคนโทรมานะคะ แล้วก็บอกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ เฮ้ย รถ ระเบิดรถเฉยเลย ชิบหายแล้ว เฮ้ย นั่นไม่ใช่รถตู้ ไอ้หัวล้านทำอะไรอ่ะ <laughs> ฉันเซอร์ไพรส์ นั่นไม่ใช่รถผมครับพี่ อ้าว เฮ้ย มันระเบิดรถแล้วทำอะไรอ่ะ โอ้โห เจอคนหัวร้านนะคะ ก็จะเข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคน ทำไงดีล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราขอโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง ก่อนนะคะ โทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะ ฮัลโหล คุณตำรวจ มีคนหัวร้าน มาปล้นเปี้ยนแล้วก็ระเบิดรถครับผม อ้าว อะไรฟะเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็ถูกตัดไฟนะ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมไฟนิดนึงนะ เพราะว่าไฟอยู่ดีๆก็ดับขึ้นมา น่าจะเป็นชายหัวโล้นเนี่ยแหละค่ะ ตัดไฟเราแน่นอนเลยนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราก็นี่เลยทำ เอส โอ เอส ตรงนี้ด้วยนะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าชนบทแห่งนี้นะคะ ไม่มีใครนะคะ อยู่เลยนะคะ เราก็ต้องจุดพลุนี่แหละค่ะ ขอความช่วยเหลือจากตำรวจให้มาช่วยเรานะ โอเค เฮ้ย อะไรดึบๆ อะไรดึบๆ เฮ้ย ชายหัวร้อนทำอะไรดึบๆอะ โอ้ my god ผู้ชายหัวร้อนมันถือมีดด้วยแหละทุกคน โอ้ พระเจ้าจอร์จมันนับแล้ว หนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบอกขอเสียบเสียบเสียบ โอ้ my god มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันจะเสียบจะแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เออทำไงดี เออ เมื่อไหร่ เออ เมื่อไหร่ ตำรวจจะมาฟะเนี่ย อันนี้ก็ให้เราวิ่งหนีนะคะ เออ มันถือมีดมาแล้ว มันจะเสียบเราแล้วค่ะ งานนี้พุง พุง พุงเป็นโบแน่ ในที่สุดนะคะ ตำรวจก็มานะคะ โอ้โห ดีนะคะที่เรารอด
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ